จ่าหนุ่มก็น่าจะโดนของนะครับ โอ้ยขั้นนั้นต่อยหมดแดงเพิ่นเอาหนีนะ
มามาจะตักให้มา
ครับ กำลังสูอยู่ครับ คันคันยังก็ออดนี่สี่ห้า จี ดับเบิลยู บ่ จี ดับเบิลยู รุ่นใดนี่ สามสิบสี่เก้าอยู่บ่ อ๋อรุ่นสามสิบอันนี้งัดอยู่นะครับ นี่ บ่ท่านเห็นหนามันอยู่เอ้าบุยน้ำแล้วครับบุยน้ำแล้วดอกหนึงนะครับน่าจะ
ดำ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 
รุ่นไล่ไซโล นะครับรุ่นไล่ไซโลนะครับ บ่ไซโลก็ย่างหน่อยนะครับเพิ่นว่าเพิ่นสิไปฝากเมียนะครับ บ่ได้กินดอกผู้นั่งอยู่นี่นะครับ อ๋อขึ้นน้ำนะครับหนึ่งดอกนะครับ โอ้ยตากป่าอ่อนแออีหลีครับ
ตักเรายังมาดึงดึงออกอีกอยู่
โอ้ย
มันนั่น
ปานใส่โลนะครับปลา
มันโดด
มันบ่โดดดอกปลาจนเหมิดไปแห้ง นั่นเมื่อกี้โอ้ยตากปลาอ่อนแอนะครับคนตากปลาโอ้กระเทศปลาเขารุ่นนี่ เขาเจ้าเขาปนให้เจ้านี่อยู่ประมาณเป็นปีค่อยว่า ไอ้ว่าเจ้าเบิ่งกันนะพ่อจ้า อย่างเบิ่งปลาเพิ่นนะครับเบิ่งปลาพ่อจ้ากันนะครับ จ่าหนุ่มขยุ่มหัวใจ จึงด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 ึง โอ้โหสวยงามนะครับทีเดียวเลยนะครับถ่ายรูปพร้อมนะครับ